สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับอ่า โนอาห์การ์เด้น Channel นะครับวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเจ้าบอนสีครับตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความนิยมกันมากเลยนะนะครับอ่าบอนสีตัวนั้นก็คือเจ้ารวยล้นฟ้าครับอ่าจริงๆแต่บ้านในส่วนของบ้านเพชรเนี่ยยังไม่มีเลยนะเพชรเลย F มานะครับอ่าจะให้ F ต้นใหญ่ๆมันก็ราคาสูงอ่ะเพื่อนๆเนาะดังนั้นเพชรก็เนี่ยเข้าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ในเฟซบ้างส่องนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจออยู่เพจหนึ่งนะครับแต่นานมาแล้วแหละเป็นเดือนประมาณเดือนกว่าแล้วเพื่อนๆนะครับอ่าเขาขายตัวอ่าเนื้อเยื่อนะครับของเจ้าตัวบอนนะครับอ่ารวยล้นฟ้าแล้วก็อะไรอีกเพชรก็จำไม่ได้แล้วเพชร F มาหลายวันแล้วพอดีตอนนั้นเนี่ย F มาแล้วก็แบ่งกับเพื่อนไปนะครับตอนแรกเราก็หวั่นๆเหมือนกันว่าเอการที่เราเนี่ยไป F เจ้าเนื้อเยื่อที่เขาเพาะเลี้ยงอ่ะเหมือนที่เรารู้กันนั่นแหละว่าการเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเรากลัวว่าเอเดี๋ยวไม้เขาจะอ่อนแอไหมการเลี้ยงจะลำบากไหมเขาจะโตง่ายไหมโตมาแล้วจะดูแลยังไงอย่างเงี้ยเราก็กลัวไปต่างๆนานานะครับแต่ก็เออด้วยความอยากได้ก็ตัดสินใจ F มาซื้อมานะครับตอนที่ได้มาเนี่ยเพื่อนๆแรกได้มาเนี่ยต้นเนี่ยเล็กมากเลยนะครับเพื่อนๆอ่าเล็กแบบแบบสามีอยู่ประมาณ เพื่อนว่าเพื่อนๆคงเคยเห็นแหละนะครับอ่าที่เขาขายเนี่ยต้นเล็กมากเป็นใบเขียวๆอ่ะเพื่อนๆนะครับเป็นใบเขียวๆเล็กๆยังไม่สามารถแยกออกเลยนะว่าเป็นต้นอะไรกันแน่นะครับประมาณสี่ สามสี่ใบเพื่อนๆนะครับใบประมาณสักนิ้วก้อยนะครับกับหัวแม่โป้งเนี่ยประมาณนี้ตอนนั้นเพชรก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะเพราะไม่แน่ใจว่าเออมันจะรอดหรือเปล่านะครับเพราะไม่กล้าที่จะเอามาทำคลิปกลัวว่าเดี๋ยวถ้าทำคลิปแล้วมันไม่รอดนู่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแบบเออมันมันไม่สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้ก็เลยแบบเออเลี้ยงให้รอดก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยเอามาทำคลิปนะครับอ่าปรากฏว่าวันนี้นะครับที่ F มาเนี่ย F มาตอนนั้น F มาสิบต้นครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เพชรเนี่ยห้าต้นเพื่อนเอาไปห้าต้น F มาสองสายแต่จำได้ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยสายหนึ่งมีรวยล้นฟ้าครับอ่านะครับอีกสายหนึ่งก็ไม่แน่ใจแต่อันนี้ก็มีอยู่นะสองต้นเพชรปลูกไปแล้วนะครับสามต้นเนี่ยเพชรเอามาพูดคุยแล้วก็ทำคลิปกับเพื่อนๆนะครับปรากฏว่ายังอยู่รอดเพื่อนๆนะครับได้หนึ่งเดือนกว่านะครับอ่ะตอนแรกก็ด้วยความประหม่าใจด้วยความแบบเออไม่แน่ใจอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ก็ต้องลองดูด้วยความเพื่อเพราะแบบอยากได้มันนะครับอ่าดังนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับอ่า ตอนที่ว่าได้มาเนี่ยเพชรแก้วแกะถุงเลยนะเพื่อนๆนะครับอ่าเดี๋ยวไปให้ดูก่อนว่าตอนนี้หลังจากที่ เอามาอนุบาลต่อนะครับ แน่นอนเราก็กลัวเพื่อนๆนะครับเพชรก็จะใช้วิธีอบต่อนะครับ เอาออกจากถุงที่เขาที่เขาอะไรนะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาเพื่อนๆเขาขายเป็นถุงนะครับอ่าถุงละสิบต้นนะครับ แล้วก็แบ่งกับเพื่อนอีกนะครับห้าห้าต้นนะครับ ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าซื้อมาจำราคายังจำไม่ได้เลยเพื่อนๆนะครับ ตอนนั้นอ่ะเออนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาอายุประมาณ ตั้งแต่ที่เอามาบ่มในแก้วนะ อันนี้เพชรปิดฝาไว้ตลอดนะครับอ่าเพิ่งเปิดได้ประมาณเอ่อเกือบสองอาทิตย์แล้วเพื่อนๆนะครับ เปิดให้เขารับแสงแล้วก็รับอากาศนะครับ ก็คิดว่าเขาเนี่ยอยู่ได้แล้ว เพราะเขาออกหลอดใหม่ต่อเนื่องมากๆเพื่อนๆ แล้วก็ต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโตแล้วสีเด่นชัดแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้กัดสีแล้วเริ่มกัดสีแล้วนะครับ ออกเป็น เห็นชัดแล้วว่าเป็นรวยล้นฟ้านะครับ ก็แน่ใจแล้วว่าไม่ถูกหลอกแน่ เพราะไม้เนื้อเยื่อบางทีก็ กลัวเหมือนกันนะ เหมือนกับหัวบอนนะเพื่อนๆนะครับ เหมือนหัวบอนนะครับ อ่า เราก็ไม่แน่ใจว่าต้นที่ออกมามันจะชัวร์มันจะเป็นนกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นกไม่นก อ่า ก็ลุ้นๆกัน แต่อันนี้ก็ชัวร์แล้วว่ามันเป็นรวยล้นฟ้านะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็เนี่ยที่เพชรบอกเพชรไม่แน่ใจตัวนี้คืออะไรนะครับ อ่า อันนี้เพชรเอาปลูกไปแล้วสองกระถางนะครับ อ่า แล้วก็เหลืออีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้ต้นเล็กนะ อีกสองต้นเนี่ยต้นเท่าๆกันเลยนะครับ เท่าๆกับรวยล้นฟ้า อันนี้ถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยเพื่อนๆทักบอกเพชรด้วยนะนะครับ เพชรก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมันไม่กัดสีชัดเจนนะเพื่อนๆก็เลยไม่รู้ว่าพันธุ์เนี่ยเขาเรียกอะไร ถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่าบอกเพชรด้วยนะครับ อ่าเราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันไม่ได้ว่าเอามาสอนนะนะครับ อันนี้เพชรจะคือการทำคลิปนี้อย่างน้อยก็จะได้บอกว่าเออเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนที่จะ เอฟ เจ้าตัวเนื้อเยื่อเนี่ยอย่าหวั่นเลยเพื่อนๆ เอฟ มาอย่าเยอะครับ แต่ทีละเล็กทีละน้อยลองก่อนนะครับ อ่าถ้าได้ถ้ารุ่งก็ค่อย เอฟ มาต่อนะครับ อันนี้เพชรก็ เอฟ มาน้อยครับแบ่งกับเพื่อนคนละห้าต้นแค่นั้นเองนะครับ อ่าพอมาเนี่ยนะครับเพชรก็ ทำยังไงต่อเพื่อนๆเราก็แบบเฮ้ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่เราก็นึกได้ว่าเออวัสดุที่เราใช้เพาะกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก peat moss หรือว่า sphagnum moss อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแต่เพชรเนี่ยมีตัว peat moss อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวเพอร์ไลท์เพชรก็เลยตัดสินใจเพื่อนๆนะครับอ่าใช้วิธีการอบในแก้วนะนะครับพอได้มาเลยของส่งมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็แกะซองแกะถุงออกนะครับแล้วก็เนี่ยเอาตัว peat moss ผสมกับตัวเพอร์ไลท์นะครับอ่าผสมกับตัวเพอร์ไลท์นะครับก็ อ่าในสัดส่วนประมาณอะไรอ่ะเพชรก็ไม่ได้ว่าตอนนั้นไม่ได้ว่า กะอะไรมากนะก็เพอร์ไลท์เนี่ยไม่ได้ใส่เยอะมากครับก็ตีว่าถ้าสมมุติว่า peat moss เนี่ยหนึ่งส่วนเพอร์ไลท์ก็ประมาณสักหนึ่งในสี่ส่วนนะครับเพื่อนๆอ่าก็ใส่แค่ให้เกิดความโปร่งอย่างเงี้ยแล้วก็รดน้ำพอหมาดครับกำนะครับใช้วิธีกำเลยเพื่อนๆอ่ากำบิดให้น้ำหยดนะครับอ่าบีบแรงๆจนน้ำหมดนะครับก็ให้ความชื้นระดับพอดีนะครับแล้วก็อบไว้ในแก้วนะครับอ่าเขาก็ต่อมาเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยฟื้นตัวดีมากเลยนะฟื้นตัวแล้วก็จนเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเขาก็ได้ประมาณนี้ถือว่าเร็วอยู่นะครับอ่าแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอเห็นว่าต้นเขาทรงเลยอันนี้เป็นแก้วทรงแก้วใบใหญ่นะนะครับเพื่อนๆอ่ามันล้นแล้วมันล้นแก้วแล้วก็เปิดออกให้เขาแสดงว่าเขาเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยรากเพื่อนๆดูรากนะครับ รากเดินดีมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆมาแยกออกจากแก้วด้วยนะครับเอาออกจากแก้วแล้วก็ไปลงกระถางปลูกเลยนะครับอ่าเพราะถ้ารากเขาเดินได้ดีขนาดนี้เราคิดว่าเขาน่าจะพร้อมกับสภาพแวดล้อมภายนอกแล้วนะครับอ่าสวยครับเพื่อนๆนี่หลอดใหม่นะครับออกมาอีกแล้วนะครับอ่าอันนี้เนี่ยหลอดใหม่เพิ่งเพิ่งเริ่มแข็งแรง นะครับอ่าสวยนะครับสองต้นนี้เนี่ยนะครับอ่าเพราะจริงๆเป็นต้นเป้าหมายของเพชรแหละนะครับสองต้นนี้ก็คือตัวรวยล้นฟ้านะครับ เป็นบอนสีเพื่อนๆสามารถไปเสิร์ชดูได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับอ่าสวยมากเขากัดสีแบบ พอเขากัดสีเต็มที่เนี่ยกระดูกเขาจะขาวนะครับแล้วก็พื้นเนี่ยจะติดชมพูแบบชมพูเรียกว่าชมพูบานเย็นหรือว่าชมพูเข้มเนี่ยเพชรก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับสวยสวยเพื่อนๆนะครับเป็นชมพูแบบ สว่างดูแล้วสวยมากๆนะครับอ่า เนี่ยเพื่อนๆดังนั้นเพื่อนเลยบอกว่าอย่ากลัวครับตอนแรกเพชรกลัวมากๆเลยนะเออเลี้ยงไม้เนื้อเยื่อเนี่ยเหมือนที่เราเคยได้ยินคนก็พูดกันอย่างนั้นเลี้ยงยากอย่างนี้บำรุงพิถีพิถันยากมากๆนะครับแต่พอได้ลองกับตัวเองเนี่ยเพชรว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะมันอาจจะบางไม้เท่านั้นแหละนะครับอ่าแต่สำหรับบอนสีอันนี้พูดกับประสบการณ์นะถ้าพูดผิดพูดพลาดไปเนี่ยเพชรก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเพชรจะพาเพื่อนๆมา ย้ายกระถางของเขานะครับอ่ากับดินที่เพชรเตรียมไว้แล้วนะครับอ่าพวกดินหรือว่าวัสดุปลูกนะครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยนะครับมีข้อสงสัยเนี่ยอาจจะย้อนกลับไปดูได้นะนะครับส่วนสัดส่วนผสมดินปลูกของเพชรก็เหมือนเดิมครับอ่าเพชรเคยทำคลิปลงไว้แล้วนะครับ อืมเดี๋ยวเพชรจะชวนเพื่อนๆมาย้ายน้องบอนสีรวยล้นฟ้าของเรานะครับลงปลูกกันเลยอ่ะ มาดูกันเลยครับ อ่าโอเคครับเพื่อนๆนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมอันนี้เพชรจะเตรียมกระถางอันนี้น่าจะขนาดประมาณ เดี๋ยวนะหกนิ้วอ่ะเพื่อนๆนะครับไม่แน่ใจว่าหกนิ้วหรือเจ็ดนิ้วนะครับเพชรก็ลองก้นด้วยมะพร้าวสับแช่น้ำก่อนนะครับอ่าแล้วก็ใส่ดินเลยครับ นะครับสัดส่วนอย่าลืมนะครับเพื่อนๆอัตราส่วนเนี่ยเพชรเคยทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะนะครับอันนี้เพชรก็แค่เอามาชวนเพื่อนๆมาปลูกเพื่อย้ายกระถางให้กับเจ้าตัวรวยล้นฟ้ากับอะไรไม่รู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ลองกะก่อนนะเพื่อนๆนะครับอย่าอย่าให้เนี่ย ล้นกระถางนะครับต้องกะก่อนก่อนเทออกมา อืม ก็คือ วัดระดับนี้แหละเพื่อนๆนะครับอ่าวัดระดับก่อน โอเคน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าก็เทออกมาได้เลยครับ เขาดินเขาเกาะแน่นแล้วครับเพื่อนๆดังนั้นไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเป็นกังวลอะไรแล้ว นะครับ อืม เนี่ยเพื่อนๆดูว่ารากแล้วก็ดินเนี่ยเกาะแน่นนะครับ อืมจะเรียกดินไม่ได้ดิพีทมอสดีกว่า อ่า นะครับ พยายามชันต้นให้ตั้งตรงนะครับ เพื่อนๆเมื่อกี้เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันเอียงอยู่แล้วเพชรก็จะดันนะครับ ดินปลูกเข้าไปให้อยู่ใต้นะครับ ก้นของในตัวที่เราย้ายมานะครับ เพื่อที่จะให้ต้นเนี่ยอยู่จัดทรงให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ต้นตรงนะครับ อืม แล้วก็ใส่วัสดุปลูกเลยเพื่อนๆ อ่าโอเคครับ เพื่อนๆครับใส่ใส่วัสดุปลูกเนี่ยเพื่อนๆอย่าให้อย่าให้เขาปิดวัสดุปลูกของเราเนี่ยอย่าให้ปิดตัวอ่าโคนใบโคนล่างสุดนะครับอ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้มันเกิดความชื้นแล้วก็โอกาสที่จะเน่าเนี่ยค่อนข้างจะสูงดังนั้นนะครับอ่าก็ใส่ดินแค่กลบโคนของเขานะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งกระถางนะครับไปขอวางก่อน อ่ากระถางที่สองครับเพื่อนๆนะครับใส่ไปเลย อืม วัดเหมือนเดิมครับ วัดดูอ่าประมาณนี้ นะครับ กระถางที่สอง โอเค อ่า อันนี้ต้นของเขาเนี่ยจะเริ่มโน้มหาแสงแล้วเพื่อนๆนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆปลูกไปแล้วเนี่ยให้เขารับแสงได้เพียงพอเขาก็จะ แผ่ใบนะครับเป็นรูปทรงปกติ อ่าต้นที่สองครับเพื่อนๆสวยงาม ตามท้องเรื่อง ต้นที่สามครับ บางต้นเนี่ยเราใส่พีทมอสไม่เท่ากันนะเพื่อนๆนะครับก็ลองกะกะอย่างอย่างให้ดี นะครับ อืมโอเคประมาณนี้ อ่าพยายามที่จะเทาะเทาะเทาะวัสดุปลูกนะครับให้เขา อ่าแน่นๆนิดนึงแต่ไม่ต้องแน่นมากนะครับอ่าต้นที่สามครบแล้วครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปจะเอาต้นที่เพชรปลูกไปแล้วสองต้นให้ดูครับ อ่า อันนี้เป็นอีกสองต้นที่เพชรปลูกไว้แล้วนะครับเพื่อนๆอ่าก็สายพันธุ์อะไรที่เพชรบอกว่าเพชรไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ต้นนี้ต้นนี้จะโตหน่อยเผื่อใครๆเผื่อเพื่อนๆจะทราบแล้วก็กระซิบมาบอกเพชรหน่อยนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไร นะครับอ่าบอนสีสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยจะติดแบบนี้มาสามต้นแล้วก็จะเป็นรวยล้นฟ้าอยู่สองต้นแค่นั้นเองเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเพชรเอาตั้งให้ดูนะครับ อ่า ครับเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเจ้าต้นนะครับบอนสีนะครับอันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้านะครับรวยล้นฟ้ากับอีก สองสามต้นเนี่ยไม่แน่ใจสามต้นนี้เนี่ยนะครับเป็นชนิดอะไรนะครับเออเพชรก็ใครรู้ใครทราบเนี่ยกระซิบมานะครับทักหาเพชรด้วยนะนะครับบอกด้วยว่าเออไอ้ต้นเนี่ยมันคือต้นอะไรเพชรก็ยังสงสัยเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่กัดสีเนี่ยนะครับอ่าถ้าไม่ใช่กูรูจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรือว่าคนที่คว่ำบอดอยู่กับวงการบอนสีจริงๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ไม่ทราบเหมือนเพชรเนี่ยเพชรไม่ได้เป็นแบบพวกที่จะคว่ำบอดอยู่หรือว่าไม่ได้เป็นกูรูทางด้านบอนสีหรอกนะครับอ่าแต่บางตัวไม้บางตัวเนี่ยเพชรมีประสบการณ์ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนด้วยประสบการณ์อันน้อยนิดนี่แหละเพื่อนๆนะครับอ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้ทำให้รากเขากระทบกระเทือนนะสามารถที่จะเอาออกแดดรับแดดเช้าแดดสายได้ตามปกตินะครับอ่าแต่พยายามพวกเนี้ยเล็กๆอยู่พยายามหลีกเลี่ยงแดดตอนบ่ายนะเพื่อนๆนะครับอ่าจริงๆแล้วเดี๋ยวพอเขาโตขึ้นเนี่ยแดดสำคัญมากนะครับมีความจำเป็นต่อการกัดสีนะครับสีก็จะสวยได้ด้วยการใช้แสงนะครับอ่าแล้วก็ปริมาณน้ำอะไรที่เพียงพอพอเหมาะพอดีนะครับอ่าก็ เป็นไงเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับเพชรหวังว่าคงจะช่วยให้ใครหลายๆคนเนี่ยที่กลัวมากกับเรื่องของการเลี้ยงไม้แบบเนื้อเยื่อนะครับอ่าให้มีกำลังใจนิดนึงในการที่จะซื้อไม้นะครับอ่าเนื้อเยื่อมาเลี้ยงมาบ่มเพาะมาลองดูนะครับอันนี้ก็เพชรไม่ได้ไว้ใจนะว่าเขาจะอยู่เติบโตแล้วก็สวยงามให้เราได้ดูได้ยนในการต่อไปเนี่ยยังไงเราก็ต้องสังเกตเพราะถือว่าเป็นครั้งแรกนะในการเอฟไม้เนื้อเยื่อของเพชรเนี่ยมาเลี้ยงนะครับอ่าอันนี้ก็ยังไม่ไว้ใจถึงเขาต้นจะโตแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูเขาต่อไปนะครับแต่แค่เอามาเออให้เป็นแนวทางอย่างน้อยว่าเผื่อเพื่อนๆหลายคนตอนนี้จะเอฟไม้เนื้อเยื่อมาอยากจะเลี้ยงนะครับพอจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยเนาะคิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆจริงๆนะครับอ่าเราก็เอาสาระอ่าดีๆแบบนี้มาแชร์นะครับมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเหมือนกันนะครับถ้ามีสาระอะไรดีๆจะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยสามารถติชมหรือว่าสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วเราจะมาพูดคุยเพชรจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับอ่าเท่าที่จะรู้นะถ้าไม่รู้ก็อาจจะเดี๋ยวไปสอบถามกูรูให้นะครับเพชรก็พอรู้จักในคนอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เขาชำนาญในเรื่องของบอนสีนะครับอ่าก็พยายามที่จะหาคำตอบกันเราก็ต้องช่วยกันในฐานะคนรักไม้เพชรเนี่ยปลูกไม้ทุกชนิดแหละเพื่อนๆไม่ใช่เฉพาะบอนสีอย่างเดียวไม้อื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกซินโกเนียมพวกอามอนเตราหรือว่าพวกอะโลคาเซียหรือว่าพวกอา อาฟิโลเดนดรอนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับไม้บ้านเพชรเนี่ยมีพื้นที่นิดเดียวไม่มีที่นอนละนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับอ่าเพชรก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะนะครับอ่าเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการสิ้นเปลืองเวลาของเพื่อนๆมากด้วยนะครับอ่ายังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยกด subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปหน้าเพชรจะมาพูดเรื่องอะไรต่อนั้นนะครับอ่าฝากติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอ่าขอจบไปด้วย บอนสีงามๆจริงๆเพื่อนๆอันนี้เพชรหลงมากๆเลยนะครับอ่าสองตัวนี้ไม่รู้อะไรตัวนี้รวยล้นฟ้าไอ้ตัวนี้ไม่รู้อะไรอย่าลืมนะครับใครทราบฝาก เม้นทักมาในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับใต้คลิปด้วยนะโอเคครับ